โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะสำหรับข้อที่ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก ถึงจนถึงข้อ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งนะครับตอบจากนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับ การเจริญเติบโตของสัตว์เนาะ ซึ่งมันจะรวมถึงระยะในการเจริญเติบโต นะครับ รวมไปจนกระทั่งเรื่องของฮอร์โมนเนาะที่เกิดขึ้นในมนุษย์นะครับ ในการเกิดเซลล์ไข่ การเกิดสเปิร์มนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของการแบ่งเซลล์มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าในการที่ เรานะครับอยู่ในช่วงอายุนะครับแตกต่างกันเนี่ย การตกไข่อาจจะต่างกันเนาะ อย่างเช่นปฏิสนธิปุ๊บอาจจะมีฮอร์โมนนี้สูงขึ้นเนาะ อีกฮอร์โมนหนึ่งจะลดลง หรือจะเกิดการนะครับ การที่ปฏิสนธิเนี่ยมันจะต้องเกิดการ อะไรครับ สเปิร์มชนกับเซลล์ไข่ใช่ไหมครับ ซึ่งการที่สเปิร์มเนี่ยจะมาแบบเออย่อยสลาย ชั้นที่จะเข้าไปสู่ เซลล์ไข่เนี่ยมันจะต้องมีการใช้เอนไซม์ย่อย มันจะต้องมีการพัฒนามาจากออร์แกเนลต่างๆเนาะ หรือว่าเรื่องของฮอร์โมนต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบนะครับ ต่อมไร้ท่อนะครับ มีเรื่องของปริมาณ DNA ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็นี้นะครับเป็นภาพนะครับที่เกี่ยวข้องกับอะไร ภาพที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของ เอ่ออวัยวะนะครับ โอเคไหมที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ไข่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ไปทีละข้อนะครับ หกสิบสี่ นะครับ secondary body นะครับ secondary polar body เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อใดครับ ข้อนี้เนี่ยขออนุญาตใช้นะครับ ภาพจาก Bio Cover นะครับ ชีวะพี่พีนั่นเองเนาะซึ่งข้อนี้นะครับจะเกี่ยวกับการสร้าง เซลล์ไข่นั่นเองเนาะหรือที่เรียกกันว่า oogenesis นั่นเองนะครับ ซึ่งการสร้างเซลล์ไข่นี่ครับแรกเริ่มมาเนี่ยเซลล์เซลล์หนึ่งใช่ไหมครับเป็น สอง เอ็น จะมีการแบ่งเซลล์ไมโทซิสสองครั้ง ซึ่งจะได้เป็นสี่เซลล์ครับ หลังจากนั้น สี่ เซลล์นี่นะครับ สาม เซลล์จะถูกสลายไป และเซลล์เดียวจะเจริญไปเป็น primary oocyte ครับ ซึ่งการที่เป็น primary oocyte เนี่ยจะหยุดนะครับ จะหยุดการแบ่งเซลล์อยู่ที่ระยะโปรเฟสหนึ่งจนกระทั่งนะครับเป็นสาวแล้วเพียบพร้อมในเรื่องของปัจจัยฮอร์โมนต่างๆอวัยวะในการสืบพันธุ์พร้อมแล้วนะครับ ก็จะเติบโตนะครับ เกิดการแบ่งเซลล์ไมโอซิสหนึ่งนะครับทำให้เกิดเป็น secondary oocyte ซึ่งการที่เป็น secondary oocyte เนี่ย การที่แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งนะครับ จะได้เซลล์เป็นสองเซลล์ใช่ไหมครับ ซึ่งเซลล์หนึ่งจะเล็กกว่าเซลล์หนึ่งเพราะว่าอีกเซลล์หนึ่งเนี่ยครับ จะถ่ายนะครับ ถ่ายตัวของไซโทพลาซึมให้อีกเซลล์หนึ่งเนาะ ซึ่งจะกลายเป็นระยะ secondary oocyte ซึ่งการที่ secondary oocyte นี่นะครับ เนาะ โอเคไหมระยะนี้เนี่ยครับ จะสร้างนะครับไอเซลล์ที่มีการถ่ายถ่ายตัวของ ไซโตพลาซึมให้นะครับเขาจะเรียกว่า primary polar body เนาะ primary polar body นะครับจะติดกับ secondary oocyte เนาะจะมีหน้าที่การถ่ายไซโตพลาซึมให้กับ oocyte หลังจากนั้นพอถ่ายปุ๊บเนี่ยนะครับจนกระทั่งมีสเปิร์มมาเจอนะครับ ก็คือมีการปฏิสนธิกันนะครับ เกิดขึ้นจะเกิดนะครับไมโอซิสสองกลายเป็น สี่ เซลล์เนาะซึ่งจะมีเซลล์ สาม เซลล์ข้างเคียงนี้มีหน้าที่ในการถ่ายนะครับไซโตพลาซึมให้เหมือนกันเนาะซึ่งเซลล์ข้างเคียงนะครับเขาจะเรียกว่าระยะ secondary polar body โอเคไหมซึ่งการที่จะเกิด secondary polar body นะครับจะต้องเริ่มมาจาก primary polar body ซึ่ง primary polar body นะครับมีหน้าที่การถ่ายโอนไซโตพลาซึม ซึ่งการที่จะเกิดเป็น secondary polar body ก็ต้องเกิดจากการที่สเปิร์มมาชนกับเซลล์ไข่ แล้วก็เกิดการปฏิสนธินั่นเอง โอเคไหมซึ่งจะเจริญกลายเป็น mature oocyte หรือว่า ovum นะครับ หรือรังไข่นะครับ เซลล์ไข่ที่เติบโตเต็มที่แล้วนั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยครับ secondary polar body ในมนุษย์จะเกิดขึ้นเมื่อใด โอเคไหม ก็คือเกิดขึ้นเมื่อมีการปฏิสนธินั่นเอง โอเคไหม หรือว่า fertilization นะครับ หกสิบห้า นะครับ โครงสร้างของสเปิร์มที่ปลดปล่อยเอนไซม์ย่อย zona pellucida นะครับ ให้เป็นช่องผ่านของสเปิร์มเพื่อเข้าปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ พัฒนาจากออร์แกเนลใด อันนี้ครับเขากำลังพูดถึงขณะที่สเปิร์มเนี่ยนะครับสเปิร์มเนาะสเปิร์มเนี่ยมีหางใช่ไหมครับ แล้วก็ว่ายน้ำใช่ไหมครับ เข้าไปในเพื่อที่จะไปปฏิสนธิในเซลล์ไข่นะครับที่อยู่ในผู้หญิงนั่นเอง ซึ่งการที่สเปิร์มไปว่ายน้ำเนี่ยครับ มันจะมีหัวส่วนหัวกับส่วนหางใช่ไหมครับ ซึ่งการที่มีส่วนหัวนี่ครับ มันจะมีเอนไซม์นะครับที่เอาไว้ใช้ใช้นะครับ ย่อยผนังนะครับที่เคลือบนะครับ ป้องกันตัวของเซลล์ไข่เอาไว้อยู่เนาะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยครับ โอเคไหม จะถูกสร้างนะครับ ถูกสร้าง หรือว่าหัวของสเปิร์มเนี่ยครับ จะถูกสร้างมาจากออร์แกเนลที่มีชื่อว่า Golgi body เองโอเคไหม Golgi body จะสร้างถุงสร้างเอนไซม์นะครับ แล้วก็สร้างหัวนะครับของตัวของสเปิร์มนั่นเอง หกสิบหก ฮอร์โมนใดของ amphibian นำไปสู่การเปลี่ยนกระบวนการจำกัด metabolic waste จากแอมโมเนียเป็นยูเรีย อันนี้เนี่ยครับคือ amphibian ใช่ไหมครับ amphibian ก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม ซึ่งการที่มันจะเกิดการเนาะเปลี่ยนจากการ ถ่ายนะครับ ขับของเสีย metabolic waste เนี่ยคือการขับถ่ายของเสียออกมา จากรูปของแอมโมเนียเนี่ยเป็นยูเรียนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยครับ มันจะมีช่วงชีวิตแตกต่างกันใช่ไหมครับ ในตอนเด็กมันอาจจะอยู่ในน้ำมันก็เลยขับถ่ายรูปของแอมโมเนีย พอมันโตขึ้นมามาอยู่บนบกก็ได้นะครับ มันใหญ่ขึ้น มันก็เลยจะต้องนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนนะครับ รูปขับถ่ายของแอมโมเนียเนี่ยเป็นยูเรียก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งฮอร์โมนนะครับที่ทำให้มีการเจริญเติบโตเนี่ยครับ ก็คือ ที สาม พี สี่ ใช่ไหมครับ ไทรอกซินนั่นเอง ตอบกอไก่เนาะ โอเคไหมฮอร์โมนเนี่ยครับมีผลทำให้มีการเจริญเติบโต แล้วก็เปลี่ยนนะครับ metabolic waste ได้ด้วยเนาะ หกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าท่อนำไข่อุดตันไม่สามารถใช้ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์ข้อใดให้เกิดการตั้งครรภ์ได้นะครับ อันแรกนะครับ artificial นะครับ insemination นะครับ แล้วก็ inversion in vitro นะครับ fertilization นะครับ แล้วก็จะมีอะไรต่างๆ เออ zygote transfer นะครับ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ยครับ มันคือเทคโนโลยี เอ ไอ นะ เอ ไอ เอ ไอ นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ แต่ เอ ไอ ในที่นี้นะครับ มันหมายถึงว่า มันหมายถึง อันนี้นะครับ เขาพูดถึงท่อนำไข่อุดตัน ซึ่งหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าการที่นะครับท่อนำไข่ของผู้หญิงเนี่ยครับ ในการตั้งครรภ์นี่นะครับ มันจะต้อง มันจะมีช่องใช่ไหมครับ ท่อเนี่ย ซึ่งสเปิร์มจะเดินทางมาแล้วก็ต้องทะลุผ่านแล้วก็เข้าไป แต่ในตอนนี้เนี่ยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือท่อนี้อุดตัน สเปิร์มมาปุ๊บชน ไม่สามารถที่จะเข้าผ่านไปได้ คือท่อไข่อุดตันนั่นเอง ซึ่งกระบวนการของ เอ ไอ หรือว่า Artificial Insemination นี่นะครับ มันคือกระบวนการที่นำข้อนำไข่นี่ครับ ช่วยเข้ามาบริเวณตรงนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะผ่านจุดตรงนี้ได้ โอเคไหมโอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยตอบ เอ ไอ นั่นเอง ส่วน inversion in vitro fertilization เนี่ย น่าจะเป็นกระบวนการที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ Intracytoplasmic sperm injection นะครับ ก็น่าจะเป็น ไอ ซี เอส ไอ ไหม เออจำไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็น zygote transfer ครับ ก็คือเอาไซโกตเนี่ยที่ของผู้หญิงนะครับ เอามาชนกับไข่ได้เลยเนาะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะแพงนะครับ Intracytoplasmic sperm injection ก็คือน่าจะเป็นกระบวนการเอาสเปิร์มนี่นะครับ เอาสเปิร์มเนี่ยนะครับ ผ่านช่องอุดตันมาเลยเนาะ โอเคไหม หกสิบแปด นะครับ สัตว์ที่มี diploblastic เดี๋ยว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  สัตว์ที่มี diploblastic embryo จำแนกได้จาก embryo ในระยะใดนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า diploblastic embryo นะครับ หรือเนื้อเยื่อ embryo สองชั้นนะครับ การที่จะเกิด เกิดเป็นเนื้อเยื่อเจริญสองชั้นนี่นะครับ มันจะเกิดขึ้นในระยะการแบ่งเซลล์ก็คือ ระยะของ gastrulation ซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของการเจริญของสัตว์นะครับ การเจริญเติบโตของสัตว์ ก็ไปดูกันด้วยนะครับ Morula นะครับ Blastula Gastrula Neurula นะครับ โอเคไหม เนาะซึ่งข้อนี้นะครับ จริงๆแล้วออกบ่อยมากเลยครับ ข้อ หกสิบแปด เนี่ย พวกเนื้อเยื่อนะครับ จะพบในระยะใดเนี่ยออกหลายปีแล้วเนาะ หกสิบเก้า ข้อใดจำจับคู่ได้ถูกต้องนะครับ cleavage การเจริญเติบโตของเซลล์ อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะตอบถูกก็ได้นะครับ แต่ cleavage นี่ครับ มันคือการเพิ่มพื้นที่ผิวปริมาตรนะครับ มันคือการเพิ่มจำนวนเซลล์นะครับ ไม่ใช่เป็นการเจริญเติบโตเนาะ ไม่ใช่เป็นระยะ growth นะครับ mesoderm นะครับ เป็นพวกกระเพาะปัสสาวะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ mesoderm เนี่ยครับจะเป็นพวกตับนะครับ ตับอ่อน Ectoderm นะครับ ectoderm เนี่ยจะเป็นเลนตานะครับ จะเกี่ยวข้องกับพวกที่อยู่ส่วนนอกเอง พวกระบบประสาทนะครับ พวกอวัยวะรับความรู้สึกนี่นะครับ โอเคไหม ลิ้นหูจมูกปากแล้วพวกนี้ครับจะเป็น ectoderm เนาะ ซึ่งเลนตาก็ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อคอควาย ส่วน blastopore นะครับ เป็นช่องปากของดาวทะเล เช่นช่องปากไหมครับ blastopore นะครับ blastopore อันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเอ่อ taxo นะครับ เป็นพวก deuterostome นะครับ deuterostome แล้วก็เป็นพวกของ protostome protostome นะครับ ก็คือ พวกที่ทวารเกิดก่อนปากนะครับ แล้วก็ ปากเกิดก่อนทวาร โอเคไหม ซึ่ง blastopore นี่นะครับ มันหมายถึงพวกที่ปากเกิดก่อนทวารนะครับ ซึ่งก็คือเป็นพวก protostome นะครับ ซึ่งพวก deuterostome เนี่ยจะมีเพียงแค่ Echinodermata เนาะ Echinodermata แล้วก็พวกที่เป็น อะไรครับ Chordata ซึ่งเป็นยังไง ซึ่งพวก blastopore นี่นะครับ ก็คือจะเป็นพวกปากเกิดก่อนทวารหนัก ซึ่ง ดาวทะเลนะครับเป็น Echinodermata ก็คือผิดนั่นเองเนาะ เจ็ดสิบ นะครับ A B และ C นะครับ เป็นชายที่มีสภาวะเป็นหมัน เมื่อนำเซลล์ในอัณฑะแต่ละคนมาตรวจปริมาณ ดี เอ็น เอ ด้วยกระบวนการย้อมสี อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ แต่เขาบอกว่าเมื่อนะครับจับกับโมเลกุล ดี เอ็น เอ จะเกิดการเรืองแสง โดยความเข้มแสงจะแปรผกผันบวกนะครับ ความเข้มแสงกับปริมาณ ดี เอ็น เอ โอเคไหม ความเข้มนะครับ ความเข้มจะแปรผกผันบวกนะครับกับ ดี เอ็น เอ และแปรผกผันลบนะครับ กับการขดตัวของโครมาติด ของโครมาติด แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการขดตัวของโครมาติดนี่ครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ใช่ไหม ซึ่งมันจะพบในระยะของโปรเฟสใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อนี้นะครับจะเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ได้ด้วยเนาะ จากนั้นนำเซลล์ที่ย้อมไปตรวจวัดความเข้มด้วยเครื่อง flow cytometer ซึ่งเราไม่รู้หรอก เออ ได้ผลดังกราฟนี้ ข้อใดไม่ถูกต้อง อันนี้คือในสภาวะที่เป็นชายปกตินะครับ แต่ว่าในข้อนี้เนี่ยมีชายสามคน A B C มีสภาวะเป็นหมันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเขามาปวดตรวจนะครับ ปริมาณ ดี เอ็น เอ เนาะ เห็นไหม ซึ่งนะครับ ในสภาวะปกติเราจะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าในสภาวะปกติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยครับ สอง ซี ตรงนี้นะครับ คือเซลล์นะครับที่เป็นระดับปกติ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ ทำไม สอง ซี ถึงเป็นเซลล์ระดับปกติ นั่นเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการแปรผกผัน ใช่ไหมครับ แปรผกผัน นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ายิ่งนะครับ สอง ซี ยิ่งตัวของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีค่าน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ น้อยเท่าไหร่เนาะ แสดงว่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าจำนวนโครโมโซมนะครับ โครโมโซม ก็จะน้อย โอเคไหมอ่ะ เอาง่ายๆก็คืออันนี้มันงงเนาะ มันงง อย่าไปพูดถึงมันดีกว่า เราพูดถึงแค่ว่า สอง ซี เนี่ยครับ มันคือสภาวะปกติ โอเคไหม ซึ่งการที่เป็นสภาวะปกติเนี่ย พอเวลาที่มันมีการเพิ่มจำนวนนะครับ โอเคไหม จาก n เป็น สอง เอ็น นี่นะครับ สอง เอ็น ก็จะอยู่แถบ สี่ ซี และถ้านะครับ n หนึ่งนี่นะครับ แบ่งนะครับเป็นสเปิร์ม สเปิร์มก็คือเป็น n หนึ่งใช่ไหมครับ เอาเป็น สี่ เอ็น ดีกว่า โอเคไหม มันก็คือ C เนี่ยเป็นตัวของสเปิร์มนะครับ ส่วน สอง ซี เนี่ยเป็นสภาวะปกติ และ สี่ ซี คือ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ ที่เป็น สอง เท่า ซึ่งเขาถามว่าหมายเหตุ C คือปริมาณ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม C ในกราฟคือปริมาณ DNA นะครับ ซึ่งเขาบอกมาแล้วว่า C ในกราฟคือปริมาณ DNA เนาะ ดังนั้นนะครับมันคือการแปรผกผันกันนะครับ งั้นลบเลยนะครับ A นะครับมีโอกาสเกิดสเปอร์มาโทซัวได้ A นี่นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟของมันเนี่ยคล้ายกับชายปกติเลย แสดงว่ามันอาจจะเกิดการสร้างนะครับตัวของสเปิร์มได้นะครับ เกิดการสร้างสเปิร์มได้ก็ถูกต้อง B มีโอกาสพบสเปอร์มาติดได้จำนวนน้อยมากนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากราฟ B เนี่ยครับตัวของขั้นสเปิร์มนี่นะครับมันถูกลดลงมาเป็นกราฟตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยซึ่งก็สันนิษฐานได้ว่ามีปริมาณสเปอร์มาติดน้อยได้เหมือนกัน คอควายผู้ที่ vas นะครับ deferens หรือสเปิร์มสร้างได้แต่เกิดการอุดตันเนี่ยนะครับ จะมีการผลการศึกษาเหมือน A ก็ถูกต้องนะครับ เป็นเพราะว่าข้อนี้เนี่ยคือทุกคนเป็นหมันนะครับ แต่ A เนี่ยนะครับ A เนาะจะเห็นเลยว่า C เนี่ยสภาวะตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมานิดหน่อยเนาะซึ่งก็เออเป็นระดับคล้ายๆกับ B เลยนะครับสเปอร์มาติดสร้างได้น้อยโอเคไหมงองู อันนี้เนี่ยครับจริงๆแล้วพวกนี้นะครับเรามาดูงองูก่อนดีก็ดีกว่าเนาะ C มีความบกพร่องในการแยกตัวของโฮโมโลกัสโครโมโซมของสเปอร์เอ่อ primary spermatocyte นะครับ ซึ่งการที่จะเกิดเป็นนะครับ primary spermatocyte เนี่ยมันจะต้องมีการเกิด DNA replication นะครับ โอเคไหม ซึ่งการที่มันเกิด DNA replication นี่นะครับ แสดงว่าแสดงว่ามันเกิดการจำลอง DNA และมันสามารถที่จะสร้างนะครับ สร้างเซลล์ได้ แต่ข้อนี้เขาบอกว่ามีความบกพร่องในการแยกตัวของโฮโมโลกัส นั่นหมายความว่ามีความบกพร่องนะครับในการแบ่งเซลล์ แต่การเกิด primary spermatocyte สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เขาบอกมีความบกพร่อง เพราะฉะนั้นงงูผิดนั่นเอง เจ็ดสิบสองเออเจ็ดสิบเอ็ด ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ของคลิปนี้ ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ จะเห็นว่ามั่วเต็มไปหมดเลย โอเคไหมมันก็สับสนนิดนึงนะครับ ข้อนี้เนี่ยครับเป็นเอ่อตัวของเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในตัวของรังไข่นะครับ ตัวของมดลูกนะครับ มีสองข้างใช่ไหมครับ ก็เขาส่องมาดูข้างหนึ่งเนาะ ซึ่งจะโยงเป็น A B C แล้วก็ D นะครับ A นี่นะครับ มันคือระยะแรกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า primary oocyte นะครับ หรือระยะ follicle ก็ได้ แล้วพอเติบโตมานะครับ พอเวลาพอระยะเวลาผ่านมาก็จะเริ่มเป็น B ซึ่งเป็น secondary oocyte นะครับ หรือเรียกว่า Graafian follicle ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเกิดการเติบโตแล้วก็ไปเป็น C โดยที่ C เนี่ยครับคือ corpus luteum เนาะ ซึ่ง corpus luteum นะครับ มันก็จะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรนได้ด้วยนะครับ ซึ่งพอเวลาผ่านไปมากๆ จะเกิดเป็นร่องรอยของการตกไข่นะครับ อันนี้เนี่ยคือการตกไข่เนาะ corpus luteum พอผ่านเวลาผ่านไปมากๆ ก็จะกลายเป็นขนาดก็จะเล็กลงนะครับ แล้วก็จะตกไข่เป็นร่องรอยเป็นสีขาว เขาเรียกว่า corpus albicans โอเคไหม ซึ่งการที่จะเกิด A ได้นะครับ ย้อนกลับไป A เนี่ย เป็น primary oocyte ใช่ไหมครับ จะต้องมีการกระตุ้นโดยฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ซึ่งจะกระตุ้นนะครับให้มีการตกไข่นะครับ โอเคไหม เอฟ เอส เอช คือ follicle stimulating hormone จะถูกสร้างมาจาก anterior pituitary นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยบังเอิญจริงๆเลยงองูเขาบอกว่าฮอร์โมนที่สร้างนะครับที่จากไฮโปทาลามัสกระตุ้นโครงสร้าง A โดยตรงให้พัฒนาไปเป็นโครงสร้าง B อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ โอเคไหม เพราะว่าฮอร์โมนนะครับที่จะสร้างนะครับ เอฟ เอส เอช เนี่ยจะถูกสร้างมาจาก anterior นะครับ เห็นไหมก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนาะ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับต่อมใต้สมองส่วนหน้า จริงๆแล้วเนี่ยมันไฮโปทาลามัสก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าไฮโปทาลามัสเนี่ยจะหลั่ง luteinizing hormone นะครับ ก็คือจะหลั่ง luteinizing hormone มาเพื่อที่กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าก่อน แต่ข้อนี้ครับเขาบอกว่าโดยตรงไง ซึ่งมันไม่ได้เป็นฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัส มันเป็นจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ anterior pituitary gland นั่นเองเนาะ ตอบงองู ซึ่งข้ออื่นทำไมถึงถูกกอไก่นะครับ ฮอร์โมน เอช ซี จี ขัดขวางการพัฒนา C นะครับไปเป็น E เอช ซี จี เนี่ยจะทำให้ตัวของ corpus luteum ใน C นี่นะครับ มันจะคงสภาพก็ถูกต้องแล้วนะครับ ขอไข่ยาคุมกำเนิดมีองค์ประกอบของฮอร์โมนที่สร้างจากโครงสร้าง C โครงสร้าง C corpus luteum สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเป็นเพศหญิงใช่ไหมครับ ซึ่งยานะครับยาเม็ดนะครับก็ยาคุมกำเนิดเนี่ยก็เออมีส่วนของฮอร์โมนพวกนี้เช่นเดียวกันนั่นเอง คอควายผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนมีอาการ